ได้รับโจทย์บอกว่าให้มาเป็นวิทยากรสอนเกี่ยวกับ เพศศึกษานะคะเพศศึกษา เพศศึกษาแล้วก็การจัดวัยเจริญพันธุ์ของเด็กๆในวัยรุ่นเนาะแม่วัยเรียนวัยใสอะไรอย่างเงี้ยการท้องไม่ท้องการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยแล้วก็การป้องกันไม่ให้มีเพศสัมพันธ์นะคะเพศศึกษากับเพศสัมพันธ์แตกต่างกันนะลูกนะแตกต่างกันมากเลยวันนี้หมอไม่ได้มาสอนเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์เนาะเป็นให้มีเพศสัมพันธ์อะไรหมอไม่ได้มาสอนแต่ว่าหมอจะมาสอนเกี่ยวกับเพศศึกษาปกติเพศที่เรารู้จักเนี่ยมันมีกี่เพศคะในในโลกใบนี้มีกี่เพศ สองเพศใช่ไหมลูกมีเพศชายกับเพศหญิงที่เป็นสถานภาพเพศเพศสถานสถานเพศเนาะเออสถานภาพอะแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยมันจะเริ่มเป็นสังคมที่แบบว่าเป็นแบบโซเชียลเยอะขึ้นแล้วก็จะมีเคยได้ยินคำว่า แอล จี บี ที คิว ไหมคะเอออุ้ยเขารู้จักกันหมดเลยเนาะแปลว่าเขาก็แบบว่าอัปเดตนะเนี่ยแล้วอ่า แอล จี บี ที คิว มีอะไรบ้างรู้ไหมคะเอาที่แบบว่าเราเข้าใจอ่ะเราเข้าใจว่าอะไร อะไรนะคะ ชายรักชายอะไรอีก ถ้าใครตอบคำถามเยอะๆเอ่อจะมีรางวัลมาให้มีหลายอย่างมาก มีมีลิปบาล์มทาปากแผ่นเจลแปะแผ่นร้อนกับแก้ปวดท้องเมนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แอลกอฮอล์เจลนะคะขนมสมุดหน้ากากอนามัยนะคะหน้ากากเนี่ยแถมมาให้ด้วยเดี๋ยวใครตอบคำถามเยอะๆหมอจะหมอจะให้รางวัลนะคะอ่ะชายรักชายแล้วอะไรต่ออะไรอีก อะไรนะ หญิงรักหญิงเขาจะเรียกว่าอะไร เลสเบี้ยนแล้วก็ถ้าชายรักชายเขาเรียกว่าอะไร เกย์เกย์หรืออะไร วายอ่ะอันนั้นวายก็จะเป็นแบบสายนิยายนิยายเออหมอก็ดูอยู่เหมือนกัน เราจะคุยกันไปเรื่องเดียวกันให้ได้แล้วอะไรอีกชายรักชายหญิงรักหญิง มันก็จะมีประเภทที่แบบว่าเป็นผู้ชายแต่ก็รักผู้หญิงด้วยแล้วก็มีรักผู้ชายด้วยเป็นหนึ่งเดียวก็จะหลายๆอย่างเนาะทอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าไม่ใช่เลสเบี้ยนผู้หญิงรักผู้หญิงก็จะเป็นทอมก็เป็นผู้หญิงที่รักผู้หญิงเหมือนกันแต่คนที่เป็นทอมก็จะเป็นสถานภาพเหมือนแบบแต่งตัวเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อ๋อโอเคเรารู้จัก แอล จี บี ที คิว เนาะสมัยนี้ก็จะมีการโดนบูลลี่รู้จักคำว่าบูลลี่ไหมเออนั่นแหละบูลลี่แปลว่าอะไรบูลลี่แปลว่าอะไร อะไรนะ เอาเรายกมือตอบสักหนึ่งคนเพื่อแลกของรางวัลสิคะ คืออะไรนะลูก ยกมือแล้วบอกว่า บูลลี่คือบูลลี่คือการคนนั้นใช่ไหมคะจะตอบว่าอะไรลูกหรือจะตอบว่าอะไรคะ หลอปมด้อยใช่ใช่ตบมือเพื่อนหน่อยค่ะ เอาอะไรเอาอะไรเอาของรางวัลอะไรดีออกมาเลยออกมาเลยออกมาหยิบ ใครได้ก่อนมีโอกาสเลือกก่อน เลือกเลย ยกเว้นยาคุมกับถุงยางอนามัย เอาอันนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ ตบมือให้เพื่อนอีกรอบหนึ่งค่ะ ใช่อ่ะแม่เป็นผู้หญิง พ่อเป็นผู้ชายเนาะ เออ อ่า แต่งงานกัน มีลูกหนึ่งคนเป็นเรา อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า นี่คือสถานภาพครอบครัว แล้ว เอ่อ รู้ไหมว่าเพศหญิงเพศชาย เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงผู้ชายตั้งแต่เมื่อไหร่ โตมาเราก็รู้เลยว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ นี่พี่ช่างคนนึงอะไรเงี้ย แล้วก็เราจะมีการเปลี่ยนแปลงร่างกายเราเมื่อไหร่ นักเรียนรู้ไหม ไม่รู้ อ่า อะไรนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะลูก อาจจะขอขอร้องอย่างหนึ่งว่าระหว่างที่เราคุยกันสองชั่วโมงเนี่ย เราจะไม่ถอดหน้ากากเลย แม้ว่าหมอจะพูดแล้วหมอจะหายใจไม่ออกก็ตามหมอจะไม่ถอดหน้ากากเลยนะคะ เพราะว่าโควิดตอนนี้ระบาดมากเลยครับ เปิดเรามีประมาณกี่คนนะ ตอนนี้มีอยู่สิบ ยี่สิบสามคนเนาะ แล้วรักษาอยู่ที่ที่บ้านไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะ อืม เราต้องระวังระหว่างนี้นะคะ โรงเรียนแถวนู้นน่ะเขาติดกันเยอะมาก เราก็ไม่อยากให้โรงเรียนเราติดเนาะ เราจะได้ปิดโรงเรียนแล้วเรียนไม่ทันกันเนาะ อืม นะ ขอร้องนะ โอเคได้ไหม จะไม่เปิดหน้ากากเลยนะ ระหว่างที่เราคุยกันนะ อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ เราจะรู้ได้ไงว่าเรามีมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศเมื่อไหร่ ใช่ไหมลูก มีเพื่อนน้องเสื้อกันหนาวบอกว่าเป็นตอนไหนนะลูก อายุสิบสองใช่ไหมคะ อ่ะ ออกมาเอารางวัล ออกมาเอารางวัล ตบมือให้เพื่อนด้วย น้องเอาอะไรคะ จะไม่ให้ถุงยางกับไม่ให้ยาคุมนะ หยิบอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ อันนี้แผ่นแปะแก้ปวดประจำเดือน ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ การติดเชื้อมาอาการของอะไรคือจะมีหนองไหลออกมาจากเอ่ออวัยวะเพศ แล้วผู้หญิงเป็นได้ไหม ส่วนใหญ่จะเกิดในผู้ชายนะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็จะมีอาการแบบตกขาว เป็นมีกลิ่นเหม็น มีหนองอะไรเงี้ย คันในช่องคลอดอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนโรคเอดส์ทุกโรคอะรักษาหายหมด ยกเว้นโรคเอดส์ เอดส์รักษาหายไหมลูก ใช่ ไม่หายนะคะ ก็ต้องกินยาต้านไวรัสไปเรื่อยๆ แล้วก็พร้อมที่จะแพร่กระจายเชื้อไปให้ให้กับใครได้นะคะ ถ้าสมมติเรามีแฟนหนึ่งคน เราไปเที่ยวงานลอยกระทงกับแฟน แฟนก็ ก็ไปลอยกระทงด้วยกันนี่แหละ แล้วแฟนก็ถามว่า เธอคืนนี้ฉันขอมีอะไรกับเธอได้ไหม ผู้หญิงจะตอบว่าอะไร เอาเอาคำตอบที่ควรตอบนะ ไม่ใช่คำตอบที่อยากตอบ คำตอบที่ควรตอบจะตอบว่าอะไร ผู้หญิงจะตอบว่าไม่ได้เพราะว่าอะไร ผู้ชายตอบว่าขอหน่อยนะครั้งเดียวเองอะไรเงี้ย ก็ยอมเลยเหรอ ไม่ใช่ก็ยอมอะไรง่ายขนาดนั้น อ่า ผู้หญิงตอบว่าอะไร ไม่ได้ ไม่พร้อม อ่าแต่ผู้หญิงว่าฉันมีถุงผู้ชายว่าฉันมีถุงยางอนามัยนะ ฉันมีถุงยางอนามัยมาในกระเป๋าเนี่ย เธอว่าไงอ่ะเธอเธอฉันขอครั้งเดียวได้ไหม ไม่ได้ทำไมไม่ได้อ่ะ อะไรนะ อ่า ก็จะมีคำสัญญงสัญญาว่าเอาหน้าขอครั้งเดียวก็นี่จะสัญญาว่ารักเธอตลอดไปนะก็จะพูดอย่างนี้อย่าไปเชื่อเขานะอย่าเชื่อเขานะรอให้โตก่อนนะเออ อย่างที่บอกไว้ก็คือถ้าพร้อมทั้งร่างกายเศรษฐสถานะการเงินถ้ามีลูกจะเอาตังค์ไหนเลี้ยงลูกมีหมอเคยเจอเคสหนึ่งอันนี้หมออึ้งมากหมออึ้งเลยหมออึ้งกับตัวเองมากมีเด็กสิบแปดปีหนึ่งคนอายุผู้หญิงสิบแปดปีเดินไปหาหมอบอกว่าหมอคะหนูไม่มีประจำเดือนสามวันสามเดือนแล้วค่ะ เราก็เลยเขาก็ถามว่าเรามีแฟนหรือยังเขาบอกว่าหนูมีอยู่อยู่กับแฟนค่ะ เออเขาก็คืออยากจะตรวจดูว่าเขาตั้งครรภ์ไหม ตรวจปัสสาวะไปปุ๊บจุ่มขึ้นมาปุ๊บไม่ขึ้นก็ขึ้นแค่ขีดเดียวไม่ท้อง แล้วเขาก็บอกว่าทำยังไงดีคะหมอหนูอยากมีลูก หมอก็เลยถามเขาว่าน้องอายุเท่าไหร่เขาบอกว่าสิบแปดปีค่ะ น้องทำงานอะไรหมอถามเขาหนูถามหมอถามเขาว่าน้องเรียนหนังสือไหมเขาบอกเขาไม่ได้เรียนเขาไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเขาจบม หกแล้วจบอ่าแล้วหมอถามว่าเขาทำงานอะไรไม่ทำงานค่ะอยู่กับพ่อกับแม่ เออ แล้วหนูจะถ้าหนูมีลูกหนูจะเลี้ยงลูกยังไงหนูมีเงินค่ะเขาบอกว่าหนูมีเงินค่ะ หนูมีเงินหนูสามารถเลี้ยงลูกได้ค่ะหมอก็เลยถามเขาไปว่าหนูรู้ไหมว่าหนูมีลูกหนึ่งคนหนูต้องใช้เงินเท่าไหร่ มันไม่ใช่แค่ว่าตั้งท้องแล้วคลอดลูกออกมาหนึ่งคนแล้วจะโตมายังไงก็เรื่องอย่างนั้นมันไม่ใช่นะลูกการจะทำให้สังคมมีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่ากับสังคมคือ ต้องท้องเมื่อพร้อมนะไม่ใช่แค่ว่ามีเงินแล้วจะเลี้ยงลูกได้ทุกคนนะ นึกออกไหม เออการจะหาโรงเรียนการจะให้ลูกโตมาจะกินอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เงินทุกอย่างเนาะสถานะแล้วเศรษฐกิจในตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าหนูมีเงินหนูจะมีลูกค่ะหมอหนูมีผัวอย่างเงี้ยไม่ได้นะลูกนะ มันไม่ได้นะคะอันนี้ไม่ได้เลยนะต่อให้หนูอ่ะอย่างของหมอเนี่ยหมอบอกเลยหมอไม่พร้อมที่จะมีลูก หมอพูดเลยนะหมอยังไม่แต่งงานแต่ว่าหมอไม่พร้อมที่จะมีลูกเช่นเดียวกัน เพราะว่าอะไรต่อให้หมอมีฐานะการงานมั่นคงอย่างเงี้ย มีสามีมีแฟนเงี้ยหมอก็ไม่พร้อมจะมีลูกเพราะว่าหมอไม่อยากให้ลูกของหมอมาเจอในสังคมที่แบบว่า เศรษฐกิจอย่างเงี้ยน้ำมันก็แพงอะไรเงี้ยหมอหมอคิดแล้วหมอไม่พร้อมหมอบอกเลยเนาะ เราเคยคิดว่าเราโตแล้วเราถึงจะพร้อมไม่ใช่นะลูกเราต้องพร้อมจริงๆพร้อมทั้งสภาพร่างกายพร้อมทั้งการเงินสถานะคนเลี้ยงอะไรเงี้ยหมอไม่รู้แล้วหมอ คือหมออย่างอื่นอาจจะพร้อมหมดพ่อแม่อาจจะพร้อมเลี้ยงลูกให้แต่ว่าเราไม่พร้อม บอกเลยนะไม่พร้อมอ่ะแล้วทีนี้ย้อนกลับมาถึงเรื่องถุงยางอนามัยถุงยางอนามัยก็จะมีอะไรเขียนไว้ข้างๆซองว่าสี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบหกเคยเห็นไหมลูกต้องเอามาให้ดูแล้วแหละ จะให้สอนใส่ด้วยไหม น่าจะใส่เป็นแล้วมั้ง ใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้มีสติ๊กเกอร์เขียนว่าห้าสิบสอง อ่านี่ก็ห้าสิบสอง ก็จะเขินๆหน่อยใช่ไหมคะ สี่สิบเก้าอ่ะสี่สิบเก้าแบ่งเพื่อนดูด้วย สี่สิบเก้าอ่ะสี่สิบเก้า ห้าสิบหกไม่มี ไม่มีไซส์ ไม่มีใคร ไม่มีใคร ห้าสิบสอง สี่สิบ กระดาษเอาให้เขาเลย เดี๋ยวเขาจะเขียนถาม เขาอาจจะกล้าถาม มีห้าสิบสอง สี่สิบเก้า แล้วก็ห้าสิบหก เป็นตัวเลขข้างซองที่เขียนบางบางบางซองอ่ะ บางซองในเซเว่นที่เห็นอ่ะ บางซองในเซเว่นที่เห็นมันจะมีช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ สับปะรด ชมพู่ องุ่น อย่างนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ขนมนะลูก อันเขาจะ เออ มันมีสตรอเบอรี่ องุ่น ช็อกโกแลต อะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีอาจจะแถมเจลหล่อลื่น อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นไซส์ ตัวเลขคือไซส์ ให้เลือกว่าของคุณไซส์เท่าไหร่ คุณก็หยิบไซส์นั้นไป ห้าสิบสองแล้วเราอ่ะ เนี่ย หยอกหยอก หนูไม่ใช้ค่ะ น้องบอกว่าหนูไม่ใช้ อ่ะ ให้เพื่อนดู ให้เพื่อนดู อ่ะ เออ ให้เพื่อนดู แล้วทีนี้ อ่า เขาแต่ปกติเขาผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะรู้ไซส์ตัวเองแล้วล่ะว่าเขาจะใช้ไซส์อะไรเนาะ ถ้าสมมุติว่า อ่า ปกติเราไซส์ห้าสิบสอง ปกติเราไซส์ห้าสิบสองในถามนะ จะแจกรางวัลแล้ว ปกติไซส์ห้าสิบสองแล้วทีนี้เราไปใส่ไซส์ จะบีบแต่กล้ามเตือนเนาะ มันไม่มีอะไรจับได้ จับได้ไม่ผิด ไม่ผิดจับได้ เออ เออ ปกติสมมติคนนี้ สมมติ โทษโทษนะคะ เด็กๆฟังฟังพี่แป๊บนึงค่ะลูก ฟังพี่แป๊บนึง เพื่อนคนนี้ห้าสิบสอง เราไปซื้อถุงยางอนามัยไซส์สี่สิบเก้ามาใส่ คำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อใส่จากห้าสิบสองเป็นสี่สิบเก้า มันก็ควรจะแน่นแหละ มันก็จะแตกด้วยถูกไหม พอแตกแล้วยังไงต่อ อสุจิก็ออกมาใช่ไหมคะ มันก็จะป้องกันไม่ได้ แต่ในกรณีเดียวกันถ้าคนนี้ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า นะ เราไปเอาของห้าสิบสองมาใส่ คำถามคืออะไร หลวม หลวมเกินไปเหมือนใส่เสื้อมันก็หลวมเกินไป มันก็จะหลุดร่วงออกมาไหลออกมาเนาะ อสุจินั้นน่ะเนาะ ถามว่าจะป้องกันได้ไหมทีนี้ ไม่ได้ นั่นแหละก็คือจะบอกว่าให้เลือกที่มันเป็นไซส์ของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเวลาใส่ถุงยางอนามัยจะใส่ตอนไหน ใส่ตอนไหน ห้ามตอบว่าตอนมีเพศสัมพันธ์ นั่นแหละรู้แล้วว่าต้องใส่ตอนเพศสัมพันธ์ ให้ใส่ตอนไหนของการมีเพศสัมพันธ์ ก่อน ก่อนตอนไหนอะ ตอนไหน ตอนที่ ตอนอะไรนะ ตอนอะไรนะลูก ไม่ใช่ ให้ใส่ถุงยางอนามัย ตอนที่อวัยวะเพศผู้ชายแข็งตัว ยังไม่ได้เอาใส่นะ เธอต้องใส่ถุงยางอนามัยก่อนถึงจะใส่ของผู้หญิงได้นะ โอเคไหม ต้องให้มันแข็งตัวก่อนนะ ไม่งั้นมันจะหลุด โอเคไหมลูก สรุปเราต้องใส่ถุงยางอนามัยตอนไหนคะ ตอนไหน เพศแข็งตัวเก่งมากค่ะ มาเอารางวัลเปลี่ยนรางวัลเมื่อกี้ ตอนอวัยวะเพศแข็งตัว เอาอะไรลูก เอาอะไร เอาสบู่ค่ะ แปลงเพศเป็นผู้ชายได้ไหม แล้วผู้หญิงจะมีอสุจิไหมคำตอบคือ ผู้หญิงสามารถแปลงเพศผู้ชายไม่ได้ เพราะผู้หญิงก็คือผู้หญิง ยกเว้นว่าคุณจะไปตัดมดลูกออกนะ ตัดเต้านมก็มีอยู่นะ คนที่ไปตัดมดลูกตัดเต้านม แต่ว่าพอตัดมดลูกตัดรังไข่ออกไปก็จะไม่มีประจำเดือนถูกไหมคะ แต่ว่าเราต้องกินยาที่เป็นทดแทนฮอร์โมนอ่ะ เพราะว่ารังไข่สองข้างเราอ่ะเป็นตัวผลิตฮอร์โมน อืม การกินฮอร์โมนเยอะๆทำให้เป็นมะเร็งได้นะคะ มะเร็งเต้านม มะเร็งมะเร็งต่างๆในร่างกายเราได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงมีรังไข่ไม่ทำอะไรนอกจากผลิตประจำเดือน สองสาวใจเพิ่งเล่นกันนะจ๊ะ ยังไม่ได้ดูนะจ๊ะ ใช่ ผู้หญิงมีรังไข่สองข้างจะสลับกันตก ข้างซ้ายข้างขวาเดือนนี้ตกข้างขวาเดือนนี้ตกข้างซ้ายอะไรเงี้ย จะทำให้พอพอไข่ไม่พอรังไข่เราไม่เจอกับอสุจิก็จะกลายเป็นประจำเดือนถูกไหม ก็สลับกันตกผลิตฮอร์โมนมาเรื่อยๆ ผลิตฮอร์โมนของรังไข่ผลิตออกมาสองอย่างก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอเอ่อโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจนสลับกันอยู่อย่างนี้นะคะใครถ้าใครมีฮอร์โมนผู้หญิงเยอะก็จะมีความเป็นผู้หญิงเยอะ เช่นหน้าอกใหญ่ เอ่ออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วผู้หญิงจะมีอสุจิได้ไหมไม่ได้ เพราะผู้หญิงไม่มีตัวผลิตอสุจินะคะอ่าจบผ่านไปตอบคำถามไหมเป็นการตอบคำถามไหมอันเนี้ยตอบแล้วนะจบผ่านไป ต่อมา ผู้หญิงมีอวัยวะเพศเออผู้หญิงมีวิธีในการล้างอวัยวะเพศยังไง ปกติลูกล้างยังไงคะ ถามคนที่ถามเลยค่ะ โอ๊ยอ่าปกติวิธีการล้างอวัยวะเพศยังไงเหรอ ก็ปกติเขาจะมีเห็นที่เขาเคยขายมีโฆษณาขายแลคตาซิดหรืออะไรอย่างงี้ไหมน้ำยาล้างอวัยวะเพศอย่างงี้ไหมเออในความเป็นจริงเราไม่ต้องปกติแล้วนะอวัยวะเพศเรานะมันจะมีความเป็นกรดด่างในลักษณะที่เป็นกรดเออเป็นด่างมากกว่านะคะเราไม่ต้องไปเอาน้ำสบู่ที่แบบเป็นกรดอะไรอย่างนั้นอะล้างเยอะนะลูกเพราะว่ามันจะมีเชื้อที่เรียกว่าเชื้อเอ่อเชื้อโรคที่เรียกว่าอะไรรู้ไหมใครเคยกินยาคู อันนี้ซีเรียสนะนี่เรื่องสาระเลยนะ ยาคูนะโยเกิร์ตนะที่เรียกชื่อว่า โยเกิร์ตแลคโตบาซิลัสคำว่าแลคโตบาซิลัสเนี่ยมันจะเป็นเชื้อ เป็นเชื้อประจำถิ่นที่อยู่ในบริเวณของอวัยวะเพศผู้หญิงนะคะ มันจะทำให้ป้องกันการเกิดเชื้อโรคต่างๆถ้าเราไปล้างที่มันล้างออกด้วยความเป็นกรดมากๆเอาสบู่ไปล้างไปฟอกอะไรอย่างเงี้ยไอ้เชื้อตรงนี้จะตายแล้วพอ เอ่อเชื้อโรคต่างๆเข้ามาไอ้ตัวเนี้ยมันมันจะคอยกำจัดเชื้อโรคไอ้พวกที่มันไม่ดีออกเข้ามามันก็มันไม่มีแล้วไงเหมือนนักรบหน้าด่านเราไม่อยู่อ่ะมันก็จะเข้ามาในร่างกายเราได้ก็ทำให้เกิดเชื้อราเชื้ออะไรต่างๆนะคะ การกินเชื้อการกิน ยาคูยากินการกินโยเกิร์ตก็จะทำให้เรามีเชื้อตรงนี้ในร่างกายเราเยอะแล้วก็จะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาในตรงอวัยวะเพศเราได้นะ อันนี้ตอบไหมตอบคำถามไหมใครถามเนี่ย ใครถามเนี่ยไม่ใช่เอาไปจุ่มในน้ำคลองอย่างเงี้ยนะลูกไม่ได้นะคะ แล้วเวลาไปฉี่ฉี่เสร็จก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดเอาทิชชู่ซับให้แห้งซับนะคะซับแบบซับซับซับเหมือนซับหน้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปเช็ดปื้ดทีเดียว เออถลอกปอกเปิกไม่ไหวนะคะ ต่อไป ผู้หญิงสามารถเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้ไหมไม่ได้ ผู้หญิงก็คือผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันผู้ชายก็คือผู้ชายต่อให้คุณแปลงเพศทุกอย่างมีเต้านมมีอะไรเหมือนผู้หญิงทุกอย่างมันก็ยังไม่ใช่ผู้หญิงอะในความเป็นจริงอะนึกออกไหมลูก เออต่อให้เขาจะสถานภาพยังไงเนี่ยอืม ผู้หญิงก็คือผู้หญิงนะผู้ชายก็คือผู้ชาย มีคำถามสองคำถามอันเนี้ย ผู้ชายวัดไซส์ยังไงคะวัดไซส์อวัยวะเพศใช่ไหมลูก อ่าวัดไซส์ตอนแข็งตัว ถ้าผู้ชายแข็งตัวปุ๊บให้เอาสายวัดเข้าไปวัดตรงที่โคนของอวัยวะเพศ ได้เส้นรอบวงเท่าไหร่วัดเป็นนิ้วนะคะเขาเป็นนิ้วเท่าไหร่แล้วก็คูณไปอีก สองจุดห้า จะได้ไซส์ที่ต้องใส่ จำไว้นะไปวัดที่แฟน แล้วก็ผู้หญิงกินน้ำอสุจิผู้ชายจะท้องไหมไม่ไม่ท้องค่ะแต่ว่าจะติดเชื้อโรคเนาะถ้าสมมุติว่าผู้หญิงกินน้ำอสุจิผู้ชาย แล้วผู้ชายคนนั้นมันเป็นหนองในสมมุตินะมันเป็นหนองในน้องกินอสุจิเข้าไปปุ๊บแล้วกระพุ้งแก้มของน้องอ่ะเป็นแผล เป็นแผลร้อนในอะไรต่างๆเนาะเป็นแผลร้อนในปุ๊บเชื้อหนองในจะติดอยู่ในแผลของน้อง น้องก็จะติดเป็นเชื้อโรคอะไรต่างๆแล้วแต่ว่าไปรักษายาวเหยียดเลย กินได้ไหมก็ก็เคยกินไหมก็ไม่รู้อ่ะไม่ปกติเขาก็ไม่กินนะเขาก็ไม่ไม่ใช่จะให้มันกินแต่เขาก็จะมีความเชื่อว่าถ้ากินแล้วจะสวยถ้ากินแล้วจะจะดีจะนั่นจะนี่แต่ว่าจะไม่ท้องนะคะถ้ากินไปแล้วเนี่ยจะไม่ท้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าปากเราอ่ะมันเข้าไปในกระเพาะกระเพาะย่อยสลายออกมาเป็นอึเป็นฉี่จบแต่ว่าถ้ามันเข้าไปในอวัยวะเพศมันถึงจะท้องนะคะเพราะในปากในท้องกระเพาะเราไม่ได้เชื่อมต่อกับอวัยวะเพศนึกออกไหมลูกเออ เอ่อ อันนี้ไม่ถามเพราะว่า อันนี้ไม่ถามเพราะว่า เกี่ยวกับความมั่นคง ประยุทธ์จะออกตอนไหนเอง อะไรไหมต้องถามว่าน้อง น้องเป็นประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่ แล้วน้องมีภาวะเสี่ยงเช่นความเครียดการกินยาบางชนิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมทำให้ประจำเดือนมาปกติทำให้แกฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรไหมก็ต้องไปตรวจดูนะเผื่อเป็นประจำเผื่อเป็นรังไข่ฝ่อลีบหรืออะไรอย่างเงี้ยเผื่อเป็นถุงซีสอะไรอย่างเงี้ยนะ ผู้ชายชายชายผู้ชายท้องได้ไหมคะ ไม่เอาตายแล้ว ก็อย่าบังตัวเองนะลูกไม่ได้แล้วผู้ชายสามารถใส่มดลูกเข้าไปได้ไหม มันก็จะมีวิวัฒนาการของทางทางอเมริกาทางอะไรเงี้ยที่เขาพยายามพยายามผ่าตัดให้มันผู้ชายท้องได้อะไรเงี้ยก็อยู่ในขั้นตอนการศึกษาอะไรของเขาไปนะยังแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าต้องทำตัวเราก่อน ถ้ายังไม่เป็นประจำเดือนแล้วมีเพศสัมพันธ์จะท้องไหมคำตอบคือไม่ท้องเพราะไม่มีเพศเพราะไม่มีประจำเดือนไม่มีตัว เอ่อไม่มี มันไม่สามารถไปฝังตัวในมดลูกน้องได้นะคะแต่ว่ามันเหมาะสมไหมมันควรจะมีไหมมันก็ไม่ควรนะคะไม่ควรเพศสัมพันธ์ในความเป็นจริงเด็กวัยนี้ไม่ควรเพศสัมพันธ์เลยนะถูกไหมถูกไหมเออควรมีแฟนไหมวัยนี้ควรมีแฟนไหมใครมีแฟนแล้วยกมือขึ้น ไม่ไม่เราอ่ะเขาอ่ะเป็นแฟนเราแล้วเราเป็นแฟนเขาไหมก่อน เอ้า ใช่ไหม คืออย่างอาสมมติแบบ
ตอนนี้เนาะ ในพื้นที่ของเรามันมีการเกิดระบาดโรคโควิด สิบเก้า พอทราบไหมคะว่ามีเด็กน้อยของของหมู่ไหนที่เป็นบ้าง แต่ว่าคนของโรงเรียนซับเปิบยังไม่มีนะคะตอนนี้เนาะใช่ไหม มีไหม มีเพื่อนในโรงเรียนมีใครติดโควิดไหมคะ
กูมาตีอะไรผมเนี่ย
แล้วมีพี่มีน้องที่ไปเรียนที่ชนแดนมีไหมคะ เสรีเซนต์มารีอา ที่อยู่บ้านเดียวกันนะคะ ที่อยู่บ้านเดียวกัน มีไหม มีไหม ที่อยู่บ้านเดียวกันแล้วไปเรียนเซนต์มารีอาเสรีศึกษาวังโป่ง ชนแดนอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ คนนี้มีเหรอ อะไรนะคะ อยู่หลังบ้านแต่ไม่ได้อยู่หลังเดียวกันใช่ไหม อยู่ข้างบ้าน อ๋อโอเค แต่ไม่มีอยู่หลังเดียวกันถูกไหมคะ อ่าดีมากเลย เพราะว่าตอนนี้ หมอก็ไม่ได้โทษจากโรงเรียนของชนแดนเนาะ แต่ว่าจากที่การมีการสอบสวนโรคกันขึ้นมา มันติดมาจากโรงเรียนเสรีศึกษาซะส่วนใหญ่นะคะ ที่มันเกิดระบาดในบ้านเราตอนนี้ แล้ว เขาไม่ได้มีมาตรการหรืออะไรที่มาให้ ในการหยุดเรียนหรือ ให้เด็กที่ติดแล้วอะค่ะ เออเขาไม่ได้ปิด เขาปิดเป็นเพียงแค่บางห้องเนาะ บางห้องเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ไม่ได้มีการติดทั้งโรงเรียนนะคะ แต่อาทิตย์นี้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาโรงเรียนเสรีศึกษาได้ปิดหนึ่งอาทิตย์นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อหรืออะไรก็ตามของเขานั่นแหละหมอไม่ทราบเนาะ แต่ว่าคือก็จะปิดแค่อาทิตย์เดียว ซึ่งมันก็ยังไม่สามารถ ให้คนที่ยังมีเชื้ออยู่เนี่ยเข้าไปเรียนได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะว่าใครมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ จากโรคโควิด สิบเก้า มีอาการยังไงบ้าง มีใครทราบไหมคะ มีใครทราบไหม อันนี้ยกถามเพื่อเป็นความรู้เฉยๆเนาะ หมอไม่มีรางวัลให้แล้วนะ หมดแล้ว มีอาการอะไรบ้างนะ อ่า มีอะไรอีก เจ็บคอ มีไข้ มีน้ำมูก อาการมันจะเหมือนคล้ายไข้หวัดทั่วไปนะคะ ถ้าเรารู้เราทราบว่าเราไปใกล้ชิดกับคนที่เขามีประวัติการเป็น อ่า คือตรวจเชื้อโควิดเจออะเนาะ ก็ให้ให้สังเกตอาการตัวเองนะคะ แล้วอีกเจ็ดวันเนี่ยให้ไปตรวจที่อนามัยบ้านเราเวลา สิบโมงนะคะ ของทุกวันเนาะ อ่า ตอนนี้เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ที่ที่อนามัยเราเปิด เปิดเป็นเวรเสาร์อาทิตย์ จะสักจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ถ้าป่วยหรือมีอาการใกล้เคียง ถ้ามันเข้าข่ายที่จะตรวจโควิด ตรวจ เอ ที เค ที่แหย่จมูกนะ เออ มันจะตรวจให้ทุก สิบโมง แล้วหมอก็จะถามประวัตินู่นนี่นั่นว่ามันมันเสี่ยงแค่ไหนที่จะติด